คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องของภาคการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะรัฐบาลล่าสุดค่ะจ่อว่าจะมีการเลื่อนเปิดจังหวัดห้าจังหวัดนำร่องนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครชลบุรีประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรีรวมทั้งเชียงใหม่เลื่อนออกไปก่อนจากเดิมเนี่ยลงไว้ว่าจะเป็นวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะแต่ว่าจะเลื่อนไปเปิดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนทางฝากฝั่งของศบคเองค่ะก็บอกว่าอาจจะมีการขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีกระหว่างที่รอพรกควบคุมโรคติดต่อมีการบังคับใช้นะคะ มีรายงานว่าการประชุมศบคชุดเล็กในวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการศบคจะได้มีการเสนอต่อที่ประชุมให้ขยายเวลาการบังคับใช้พรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปอีกระยะหนึ่งหรือจนกว่าร่างพรกควบคุมโรคติดต่อจะปรับปรุงให้แล้วเสร็จและเข้าสู่การพิจารณาเพื่อขออนุมัติในที่ประชุมศบคชุดใหญ่ซึ่งก็มีการกำหนดไว้นะคะว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ขณะที่ที่ประชุมสปกสบคค่ะก็ได้มีการรับทราบแผนการเปิดพื้นที่แซนด์บ็อกซ์ห้าจังหวัดเพื่อนำร่องต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วตามกรอบที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเสนอมาในช่วงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนโดยย้ำว่าการเปิดพื้นที่แซนด์บ็อกซ์อาจจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งเรื่องของสุขภาพและเศรษฐกิจโดยเฉพาะการฉีดวัคซีนค่ะต้องการที่จะให้พี่น้องในพื้นที่ ห้า จังหวัดนี้ได้รับวัคซีนครอบคลุมร้อยละเจ็ดสิบ ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการย้ำให้พี่น้องประชาชนค่ะลงทะเบียนรับวัคซีนเข็มกระตุ้นโดยคาดว่าสิ้นเดือนตุลาคมนี้น่าจะฉีดได้ หกสิบ ล้านโดสและมั่นใจว่าฉีดวัคซีนครบโดสแล้วทุกกลุ่มเป้าหมายในสิ้นปีนี้ด้วยนะคะ
ผู้ที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคสองเข็มก็ต้องก็ก็ควรจะมารับหรือหรือต้องมารับนะฮะถ้าถ้า ถ้าถ้าจะ เสริมสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเองก็คือมารับเข็มสาม นะครับ เป็นแอสตราเซเนกา ซึ่งเราก็จะเริ่ม ให้บริการจริงๆก็เริ่มทยอยให้บริการแล้วแหละนะแต่ก็จะ launch กันก็วันที่ยี่สิบสี่ซึ่งเป็นวันมหิดลนะ
นะคะสูตรวัคซีนก็ยังเป็นสูตรไขว้อยู่นะคะเป็นซีโนแวคซีโนแวคแล้วก็แอสตราเซเนกานะคะก็จะเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ส่วนภาพรวมการฉีดวัคซีนของคนไทยค่ะจนถึงเมื่อวานนี้หมอพร้อมรายงานว่าคนไทยได้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้ว สี่สิบเจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยสาม โดสเป็นการรับเข็มแรก สามสิบล้านเก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสาม โดสนะคะรับเข็มที่สองค่ะสิบหกล้านหกแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบแปด โดสนะคะแล้วก็รับเข็มที่สามกว่า แปดแสน โดสค่ะ
ก็น่าจับตานะครับทางเรื่องกฎหมายที่จะมาใช้ในการควบคุมสถานการณ์เดี๋ยววันนี้คงจะได้ติดตามกันแต่ว่าที่น่าสนใจแล้วก็ดูแล้วน่าจะมีความชัดเจนนะครับเรื่องของการเลื่อนการเปิดเมืองใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมถูกต้องค่ะพี่
ห้าจังหวัดจากตุลาคมไปเป็นพฤศจิกายนด้วยด้วยปัจจัยสำคัญคือเรื่องของการฉีดวัคซีนนะอันนั้นก็สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ